สวัสดีครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ จะทดลอง ดูข้อมูล เศรษฐกิจมหภาคนะครับ เปรียบเทียบกันระหว่างประเทศนะครับ ตามที่เคยแนะนำไว้ในคลิปที่แล้วในตอนท้ายนะครับ ว่าเราสามารถเข้าไปดูได้ที่ World Development Indicator นะครับ แล้วก็มีลิงก์ให้นะครับ อันนี้ จะพิมพ์เองก็ได้นะครับ ก็คือเปิดเบราว์เซอร์แล้วก็พิมพ์นะครับ data.worldbank.org/indicator นะครับ หรือ อาจจะดาวน์โหลด จากไฟล์สไลด์นะครับสำหรับนักศึกษา คณะเศรษฐศาสตร์มอ นะครับ ดาวน์โหลดสไลด์ อันนี้นะครับมาแล้ว เกือบท้ายๆนะครับ หน้า 11 ก็จะมีลิงก์นี้อยู่นะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ เรากำลังจะลอง ดูข้อมูลกัน ครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ นี่คือเว็บไซต์ของ World Bank นะครับ เราก็คงจะต้องเลือกนะครับว่าเราสนใจที่จะดูตัวแปรไหนนะครับ จะเห็นได้ว่าถ้าเราเลื่อนลงมามีตัวแปรเต็มไปหมดเลยนะครับ มีทั้งเรื่องของ ที่ดินทางการเกษตรนะครับ ว่าแต่ละประเทศเป็นยังไง เราอยากจะเปรียบเทียบ ประเทศไหนดีนะครับ มีเรื่องของพื้นที่ป่านะครับ มีมากมายครับ มี climate change ด้วยนะครับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับเห็นไหมครับ CO2 emission มีเพียบเลยครับ สำหรับตัวแปรที่เราสนใจในวันนี้ครับก็เป็นตัวแปรที่เราแนะนำไปแล้วนะครับ 3 ตัวคือ GDP เรื่องของ unemployment นะครับอัตราการว่างงานแล้วก็ inflation หรืออัตรา เงินเฟ้อนั่นเองครับ เรามาลองดูตัวแรกนะครับก็คือ GDP ผมก็พิมพ์ไปเลยนะครับ GDP จะเห็นว่ามีหลายตัวนะครับ ให้เลือก constant 2005 US dollar นะครับ ก็คือการวัด GDP ในราคาคงที่นะครับ เดี๋ยวบทหน้าเราค่อยพิจารณาว่าทำไมเราสนใจตัวนี้นะครับ ในขั้นแรกก็ใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับ เพื่อดูว่า เศรษฐกิจของประเทศนั้นนะครับ จะมีมูลค่าเท่าไหร่ ถ้าคิดตาม ราคาสินค้าณปี 2005 นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะพบว่าตัวแปรนี้ก็มีอยู่หลายประเทศใช่ไหมครับ ที่มีข้อมูล GDP ตัวนี้ เราอยากจะทราบ ข้อมูลรายปีนะครับ แล้วก็อยากจะเปรียบเทียบประเทศให้เห็นง่ายๆ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกไปที่กราฟนะครับ คลิกไปที่กราฟตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปนะครับ ครับ มันก็จะเริ่ม โหลดข้อมูลมานะครับ เนี่ยเราเห็น World อยู่หลัดๆนะครับมาแล้ว นี่ก็คือ GDP ของโลกนะครับ ทั้งโลกเลยนะครับ จะเห็นว่ามีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ในรอบ 7-8 ปีที่ผ่านมานะครับ ปี 2005 ถึง 2013 สมมติว่าเราไม่สนใจอันนี้นะครับ เราก็ กดกากบาท ก็จะหายไปใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะพบว่า มันอยากให้เรา add a country to this graph นะครับ นั่นก็คือการเพิ่มประเทศเข้าไปนะครับ เอาละสมมติว่าเราสนใจ Thailand บ้านเราก่อนนะครับ โอเค เราก็ add นะครับ ข้อมูลของประเทศไทยนะครับ ก็จะถูก plot กราฟขึ้นมานะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ เอาละมาแล้วนะครับ แนวโน้มก็คล้ายๆของโลกนะครับ ก็คือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ จะเห็นว่าปี 2009 นะครับ มีเป็นช่วงที่ลดลงมานะครับ เห็นไหมครับ ลดลงมา จากนั้นก็เพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ค่อนข้างทรงๆตรงนี้นะครับ เราสนใจประเทศไทยเทียบกับประเทศใดดีนะครับ ลองดูประเทศที่เราได้เลือกมายกตัวอย่างแล้วนะครับ นั่นก็คือจีนนะครับเอาละผมก็คลิกนะครับ ใส่ชื่อจีนเข้าไปนะครับ แล้วก็มันไม่ขึ้นนะครับ เอาใหม่นะครับ พอเราพิมพ์นะครับ อย่าลืมนะครับให้เราเลื่อนลงมาแล้วก็คลิกตรงชื่อเนี่ยครับเอาละเห็นไหมครับว่ามันจะโหลดนะครับถ้าทำถูกต้องนะครับ ก็จะมีชื่อขึ้นมาไหมครับ ไทยกับจีน โอ้โห เห็นไหมครับ ถ้าดู GDP นะครับ อันนี้เป็นรวมของทั้งประเทศนะครับ ไม่ใช่ต่อหัวนะครับ GDP รวมหรือผลผลิตรวมของประเทศ โอ้ เราห่างชั้นกับจีนมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ และของจีนนี่ขึ้นไปตลอดนะครับ ของไทยเมื่อกี้เห็นไหมครับ มันจะ อันนี้เราจะดูยากเพราะว่าสเกลมันคนละสเกลนะครับ สเกลมันดูยากหน่อย เอานี้ของจีนขึ้นไปนะครับ เอาละ ถ้าเราสนใจเทียบ 2 ประเทศนี้แต่อยากจะเปลี่ยนนะครับ ตัวแปรอื่นที่ไม่ใช่ GDP เราก็แค่เลื่อนลงมาเลือกนะครับ มันมีให้เลือกเต็มไปหมดเลยไหมครับ เป็นถ้างั้นผมลงมาที่ GDP per capita แทนเห็นไหมครับ เอาละก็คือ GDP ต่อหัวนะครับ ไม่ได้ดูโดยรวมของประเทศแล้ว แต่ว่าดูผลผลิตเฉลี่ยนะครับ หรือรายได้เฉลี่ยนะครับ โอ้ ก็พบว่านะครับ จีนกับไทยแม่ไทยสูงกว่าเห็นไหมครับ ก่อนปี 2009 นี่ไทยสูงกว่านะครับ ต่อหัว แต่ภายหลังจากนะครับปี 2010 ไปแล้วนะครับ จีนก็แซงหน้าขึ้นไปนะครับ แนวโน้มก็ขึ้นนะครับ ส่วนไทยแนวโน้มขึ้น แต่ว่ารู้สึกว่าจะมีช่องห่างกันอยู่นะครับทุกท่านสามารถที่จะเลือกเล่นพวกนี้ได้นะครับ อาจจะต้องใช้ความรู้ภาษาอังกฤษนิดนึงนะครับผมคิดว่าไม่ยากเท่าไหร่นะครับ สงสัยตัวไหนว่าแปลไม่ออกครับ ลองเปิด Dictionary หรือว่า Search จาก Google นะครับให้มันแปลความหมายดูได้นะครับลองดูสักอันหนึ่งนะครับที่เราไม่เคยได้ยกตัวอย่างนะครับ เช่นทางเกษตรนะครับ ลองดูว่า สัดส่วนเปอร์เซ็นต์ของ อะไรดีเอาละ ประชากรนะครับ ที่อยู่ใน ชนบทนะครับ เป็นอย่างไรบ้างไทยเทียบกับจีน โอ้ เห็นไหมครับ ประเทศไทยและจีนก็มีสัดส่วนของประชากรที่อยู่อาศัยอยู่ในพื้นที่ชนบทนะครับ ลดลงเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ปี 2005 เป็นต้นมานะครับไทยสูงกว่าหน่อยนะครับ อยู่ที่ประมาณเกิน 60% นะครับ ของจีนอยู่ต่ำกว่า 60% ในปี 2005 แต่ว่าแนวโน้มทั้ง 2 ประเทศนะครับลดลงมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็อาจจะสอดคล้องกับหลายข่าวนะครับที่อาจจะเคยได้ยินว่า ประชากรก็จะอยู่อาศัยในเขตเมืองมากขึ้นนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงหมดเพียงเท่านี้นะครับ ทุกท่านนะครับแล้วก็นักศึกษาก็สามารถลองเล่นได้ด้วยตัวเองนะครับสนุกสนานดีนะครับอาจจะเพิ่มประเทศนะครับจาก2ประเทศอาจจะเพิ่มอีกก็ได้นะครับเช่น ถ้าสนใจ อย่างผมคลิกไปเจอยูเครนนะครับผมก็ add ยูเครนเข้าไป ดูหลายๆประเทศนะครับ อาจจะลองพลอตของประเทศในอาเซียนทั้งหมดก็ได้นะครับ10ประเทศนะครับ หรือเทียบไทยกับ บางประเทศในยุโรปหรือแอฟริกาเล่นๆนะครับ โอ้มีทำมากมายครับ ก็ขอให้สนุกกับการเรียนรู้นะครับสวัสดีครับ